โลกวันนี้เรื่องที่จำเป็นมากที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพ แต่วันนี้กลับมาถามว่าประเทศไทยมีความมั่นคงทางด้านสุขภาพและสาธารณสุขมากแค่ไหน ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่พี่เออยากให้ประเทศไทยสามารถยืนอยู่บนขาตัวเองได้ และสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยที่ผลิตในประเทศไทยได้
ปัจจุบันประเทศไทยเราเนี่ยใช้ทรัพยากรทางด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์ มีการนำเข้าปีละประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น ล้าน อนาคตประเทศไทยเราเนี่ยค่าใช้จ่ายจะสูงขึ้น เพราะว่าเราจะเข้าสู่โหมดของผู้สูงวัย
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เราขาดแคลนความรู้ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเราไม่มีระบบการจัดการที่ทำให้ความรู้จากสถาบันการศึกษานั้นเข้าสู่ภาคการผลิต แล้วก็เข้าสู่เชิงพาณิชย์ได้จริง ซึ่งการมีโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นการพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีที่เราทำขึ้นมาเองนั้นสามารถจะเอามาใช้ได้ แล้วก็คงจะสามารถที่จะต่อยอดเข้าสู่สังคมในภาพกว้างได้
เราโชคดีนะครับ มีหมอที่เก่ง เรามีวิศวะที่เก่ง ทำอย่างไรจะสร้างเครื่องมือแพทย์ได้ และเริ่มนับหนึ่งเสียที เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง เพื่อใครครับ เพื่อคนที่เรารัก เพื่อประเทศไทยทุกคน ตรงนี้คือจุดสำคัญที่พี่ตั้งใจจะสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร โรงพยาบาลผู้นำทางด้านการรักษา และผู้สร้างอุปกรณ์เทคโนโลยีทางการแพทย์ครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยครับ
การพัฒนาโรงพยาบาลครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่มีความสำคัญในการพัฒนาเรื่องของวงการแพทย์ของไทยในอนาคตทำให้เราก้าวจากวงการแพทย์ซึ่งให้บริการเป็นหลักนั้น อาศัยการสร้างนวัตกรรมมากขึ้น
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นความภาคภูมิใจของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารนำพาให้สถาบันแห่งนี้เนี่ยนะครับมีผลงานวิจัยเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ
และส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดที่พระจอมเกล้าลาดกระบังกล้ามาทำโครงการเพื่อพี่น้องประชาชนขนาดนี้ก็คือพระจอมเกล้าลาดกระบังเป็นนักลงมือทำช่วงโควิดที่ผ่านมาเราตั้งศูนย์นวัตกรรมสู้ภัยโควิด สิบเก้า และมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลมากกว่า สามร้อย โรงพยาบาล ตรงนี้แหละครับเราเลยมั่นใจว่าเราทำโครงการนี้สำเร็จได้ครับ
โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารจะเป็นโรงพยาบาลต้นแบบจุดเริ่มต้นแห่งการพัฒนาอุตสาหกรรมเครื่องมือทางด้านการแพทย์ในอนาคต
โรงพยาบาลนี้จะเป็นโรงพยาบาลเพื่อการรักษาโดยเฉพาะผู้สูงอายุมีการฟื้นฟูและวิจัยครบวงจรค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลก็จะน้อยลงทุกคนก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น
พี่เออยากจะเชิญทุกท่านมาสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับทำประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่พึ่งพาตัวเองได้ ทุกคนอยากจะเห็นประเทศไทยดีขึ้น โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารนั้นจะเกิดขึ้นได้ ไทยต้องทำ ไทยได้ใช้ ไทยได้รอด และด้วยน้ำใจคนไทยครับ KMITL sixty years go beyond the limit.